สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณทางเข้าออก MRT สถานีสนามไชย ด้านหน้าก็เป็นมิวเซียมสยาม คลิปนี้ ก็จะพามาเดินเล่นนะครับ ดูบรรยากาศล่าสุด ของย่านท่าเตียนจนไปถึงท่าพระจันทร์ คลิปนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่มิวเซียมสยามเลยนะครับ มิวเซียมสยามหรือว่าพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่บนถนนสนามไชย แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพ โดยสถานที่แห่งนี้นะครับได้เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2551 ได้รับการดูแลโดยสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ ตั้งอยู่ถนนสนามไชย แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพ เวลาทำการก็เปิดบริการทุกวันนะครับ ยกเว้นวันจันทร์นะ ปิดวันจันทร์ ตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับ ไปถึง 6 โมงเย็น ด้านหน้ารอบอาคารก็จะเป็นจุดพักผ่อนนั่งเล่น ผู้คนสามารถนั่งเล่นนะครับ ถ่ายภาพถ่ายรูป โดยบริเวณรอบๆอาคารก็จะมีร้านค้าจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็ยังมีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวผม เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางถนนมหาราช บริเวณนี้ก็มีร้านค้านะครับ เป็นร้านคาเฟ่เราก็สามารถมานั่งพักผ่อนนะ นั่งทานอาหารเครื่องดื่มได้นะครับ บริเวณนี้เป็นซุ้มที่จัดไว้ก็ดูสวยงามนะครับ น่ามานั่ง มีสนามหญ้านะครับ เป็นลานกว้างๆ ตรงนี้ก็เป็นช่วงทางออกนะครับ ก็มีภาพสตรีทอาร์ต ตรงนี้เป็นมุมที่มาถ่ายภาพถ่ายรูปได้ ก็เป็นฝั่งที่อยู่ติดกับถนนมหาราช ตอนนี้ผมข้ามฝั่งมาครับ ตรงนี้เป็นบ้านจักรพงศ์ ปัจจุบันก็มีที่พักด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะ แต่ว่ารู้สึกจะมีเพียงแค่3ห้อง ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงเรียนตั้งตรงจิตพนิชการนะ อันนี้ครับกางเกงแบบนี้นะกางเกงช้างตัวละ100 บาทพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยผมสังเกตเขาชอบมากเลยนะ ผมเห็นนักท่องเที่ยวเขาใส่นะแล้วก็ชอบหาซื้อกัน บริเวณนี้ เป็นด้านข้างของถนนมหาราช ก็จะเป็นย่านที่เรียกว่าท่าเตียน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ผมเดินมาถึงซอยประตูนกยูง ฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็นวัดโพนะครับวัดโพในซอยประตูนกยูงเขาจะมีท่าเรือวัดโพอยู่นะครับ ท่าเรือวัดโพก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ปัจจุบันก็สวยงามนะครับมีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ เดินเข้ามานะถ่ายภาพถ่ายรูปไม่ขาดสายเลยเนื่องจากว่ามีวิวที่สวยนะครับ แล้วก็มีฉากหลังเป็นพระปรางค์วัดอรุณด้วยเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศล่าสุดนะครับของท่าเรือวัดโพ ท่าเรือวัดโพก็เป็นท่าเรือที่อยู่ในซอยประตูนกยูงนะครับตรงข้ามวัดโพ หรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม มีมุมถ่ายภาพริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยมากเลยมีภาพฉากหลังเป็นพระปรางค์วัดอรุณ ท่าเรือวัดโพนะครับเดิมก็เป็นท่าเรือสำหรับโดยสาร และขนส่งสินค้า ก็เรียกกันว่าท่าเรือเขียวและก็ท่าเรือขาว เมื่อเวลาผ่านไปนะครับตรงนี้ก็ทรุดโทรมนะเสียหาย กรมเจ้าท่านะครับจึงได้บูรณาการร่วมกับ ทางวัดโพ ปรับปรุงใหม่นะครับให้ท่าเรือมีความสวยงามให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว เชื่อมต่อระบบล้อรางเรือเข้าด้วยกันอย่างสะดวกปลอดภัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเดินชมวิวแล้วก็ถ่ายภาพตลอดทั้งวัน โดยท่าเรือวัดโพก็ประกอบด้วย อาคารพักคอยแบบทรงไทย หลังคาตีมุกสองหลัง ก็มีพื้นที่ 1,400 ตารางเมตร ใช้สำหรับเป็นจุดชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะพระปรางค์วัดอรุณนะครับ มองได้สวยที่สุดในมุมนี้เลยนะ มีโป๊ะเทียบเรือ 2 ตัวนะครับ รูปตัว L ก็มีชื่อนะครับ มีป้ายบอกว่าท่าเรือเขียว และก็ท่าเรือขาวนะครับ ความยาวท่าเทียบเรือก็อยู่ที่ 20 เมตร รองรับ คนได้ 100 คน แล้วพร้อมสะพานนะครับ ทางขึ้นลงโป๊ะ โป๊ะก็มีความกว้าง 1.5 เมตร ยาว 17.5 เมตร รองรับผู้โดยสารและก็ผู้สูงอายุและผู้พิการ ตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากท่าเรือวัดโพนะครับ มาที่ริมถนนมหาราชนะ ตรงนี้นะครับก็จะมีอาคารที่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม ทางกรุงเทพมหานครก็นำแผงมากั้น ไม่ให้จำหน่ายสินค้านะครับ บริเวณทางเท้า ย่านท่าเตียนนะครับ ก็เป็นท่าเรือและก็ตลาดแห่งหนึ่งนะ ในแขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ก็ตั้งอยู่บนถนนมหาราช ด้านตะวันตก ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ท่าเตียนนะครับก็เกิดตั้งแต่ยุคเริ่มต้นสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันท่าเตียนก็เป็นทั้งตลาด แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมนะครับ จากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะครับเป็นจำนวนมาก ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงตลาดท่าเตียนนะ ตลาดท่าเตียนนะครับ ตัวตลาดก็อยู่ด้านในนะ มีอาคารล้อมรอบนะครับ ตอนนี้ตลาดท่าเตียนกำลังปรับปรุงใหม่นะ เรียกว่าปรับโฉม โดยอาคารพาณิชย์นะครับ เก่าแก่ที่สร้างล้อมรอบตลาดท่าเตียน ก็มีมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 6 นะครับ ปัจจุบันอาคารพาณิชย์และบ้านเรือนต่างๆ ก็ได้รับการบูรณะปรับปรุงโดยสำนักงานทรัพย์สินตั้งแต่ปี 2556 ให้ดูสวยใหม่นะครับ รวมถึงอาคารบริเวณท่าช้างที่อยู่ใกล้กันด้วยนะ ก็ปรับปรุงใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ บริเวณท่าเรือท่าเตียนนะครับ ที่เขาได้ยกเลิกท่าเรือเก่านะ ท่าเรือที่เป็นไม้นะครับ ปัจจุบันก็สร้างเป็น ท่าเรือที่ทันสมัยนะครับ เป็นคอนกรีต แล้วก็มีความแข็งแรง เนี่ยผมเดินมานะครับ จะเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะใส่กางเกงแบบเนี้ยนะครับ กางเกงช้างที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ตัวประมาณ 100 บาทนะ เนี่ยเขาชอบใส่มากเลย ผมเห็นหลายคนเลยนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติ ตรงนี้เป็น ป้ายโฆษณานะครับ จุดท่องเที่ยวที่เขาแปะไว้ ตรงรู้สึกจะเป็นแท็กซี่นะ ที่เห็นก็จะมีพาเที่ยววัดอรุณนะครับฟาร์มจระเข้ตลาดน้ำ นะครับมีตลาดน้ำอัมพวาอะไรพวกนี้นะครับ มีรถตุ๊กๆจอดเยอะเนี่ยนะคนนี้น่าจะเป็นชาวจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยชอบดูกางเกงแบบนี้นะครับมันใส่สบายนะ เห็นหลายคนนะครับชาวต่างชาติจะชอบซื้อมากเลยตอนนี้ก็เดินเข้ามานะครับบริเวณทางเข้าท่าเรือท่าเตียนด้านซ้ายก็เป็นอาคารนะครับตัวอาคารพวกเนี้ย จะสร้างล้อมรอบนะครับเหมือนรูปตัวยูนะล้อมรอบตลาดนะครับตอนนี้ตลาดท่าเตียนที่อยู่ด้านในเนี่ยตอนนี้ปรับปรุงอยู่ เรียกว่าปรับปรุงครั้งใหญ่ ร้านค้าที่อยู่ด้านในตลาดนะครับบางส่วนก็ไปขายอยู่ด้านขวานะครับของซอยที่ทางเข้าเนี่ยนะครับอยู่ด้านขวา ตรงไปก็จะเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือเก่าปัจจุบันก็รื้อย้ายไปหมดแล้ว ซากที่เขา รื้อย้ายออกไปนะครับมันยังมีหลงเหลือบ้างนะ เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นท่าเรือท่าเตียนเก่า ที่ผู้คน ได้มาใช้บริการนะครับมาอย่างยาวนานนะก็รื้อไปแล้วนะครับที่ผมอยู่ตอนนี้ก็เป็นท่าเรือแห่งใหม่ ก็เป็นท่าเรือที่สร้างใหม่อยู่ ใกล้ๆกับท่าเรือเดิมนะครับ โดยท่าเรือเดิมตอนนี้ก็รื้อไปหมดแล้ว มีนักท่องเที่ยวนะครับมารอโดยสารเรือกันเป็นจำนวนมากเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณท่าเรือท่าเตียน ก็เรียกว่าปรับโฉมใหม่เลยนะครับท่าเรือที่สร้างใหม่นะท่าเตียน ท่าเรือเก่าก็จะแคบๆนะครับ ดูก็ไม่แข็งแรงนะเพราะว่าเป็นไม้นะครับ อันนี้ก็ทำแบบแข็งแรงเลยที่เห็นเป็นรั้วสูงๆนะครับก็คือกำลังปรับปรุง ตลาดท่าเตียนนะครับ รื้อหมดเลยนะปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับ ตลาดท่าเตียนก็ถือว่าเป็นตลาดเก่าแก่ของเกาะรัตนโกสินทร์เลยนะ อันนี้ผมเดินมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับไปที่จอดรถนะ บริเวณแถวราชนาวีสโมสรนะครับ เดี๋ยวจะเดินจากตรงนี้ไป บริเวณท่าเรือท่าช้างนะครับ ด้านขวาก็เป็นพระบรมมหาราชวัง บริเวณทางเดินตอนนี้ก็ปรับปรุงนะครับ ดูแลต้นไม้อย่างดีนะ มีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ก็อยู่มานานนะเขารักษาไว้นะครับโดยทำโครงเหล็กนะ กันต้นไม้ล้มนะครับ แล้วก็ปลูกตรงนี้ก็น่าจะเป็น ดอกต้นก็จะเป็นต้นทองอุไรนะครับ พวกต้นไม้บางทีผมก็ไม่มีความรู้เท่าไหร่นะ บางทีก็เดินดูนะครับมันมีเยอะมากจริงๆนะครับ พอจำได้ไม่นานก็ลืม นี่นะครับราชนาวีสโมสรนะ เป็นพื้นที่ของราชนาวีสโมสรนะครับรู้สึกจะด้านในก็จะมีร้านอาหารด้วย นี่นะครับปลูกต้นไม้นะครับดอกไม้ขึ้นมาสวยเลยนะ แหมจุดนี้สวยจริงๆนะครับช่วงนี้ ท่านใดเดินผ่านไปผ่านมาก็ถ่ายภาพถ่ายรูปได้เลย ต้นไม้กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลย ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเพลินๆนะ แบบนี้นะครับดูบรรยากาศดูดอกไม้ แบบนี้ก็เดินไม่เหนื่อยนะครับ จุดนี้ผมว่ามาวิ่งออกกำลังกายก็เพลินดีนะ ไม่มีร้านค้านะครับ พื้นทางเท้าเรียกว่ากว้างเลย ปัจจุบันนะครับกรุงเทพมหานครก็ ยกเลิกแผงค้าไปเยอะนะ ตอนนี้ก็ยกเลิกตลอดนะครับหลายจุดเลย ที่ผมไปทำคลิปมานะครับยกเลิกหลายที่ที่เป็นทางเท้าเนี่ย จริงๆแล้วก็ควรยกเลิกมานานแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ ไม่กล้าไงนะครับผู้มีอำนาจไม่กล้าที่จะมายกเลิกแผงค้ากันก็ทำให้ มีมาอย่างยาวนานจริงๆแล้ว ที่ทำการค้ามันก็น่าจะอยู่ในตลาดนะครับส่วนทางเท้ามันก็ควรเป็นทางเท้านะไม่ใช่เป็นตลาดหรือที่ขายของนะครับ มันก็ทำให้ สับสนนะครับขาดความเป็นระเบียบ มาอย่างเรียกว่ายาวนานเลยนะครับ ควรจะแก้ไขได้แล้ว ตอนนี้ผมเดินมาถึงท่าเรือท่าช้างนะครับ ท่าเรือท่าช้างก็อยู่ด้านซ้ายนะเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ท่าเรือท่าช้างก็เป็นท่าเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตั้งอยู่บริเวณสุดถนนหน้าพระลาน แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพ ตอนนี้ผมก็ เดินเข้ามานะครับบริเวณท่าเรือท่าช้างนะ ก็เป็นท่าเรือที่ปรับโฉมใหม่นะครับ ทางกรมเจ้าท่าเขาก็ทยอยปรับโฉมท่าเรือนะครับไปเรื่อยๆนะ รูปแบบแบบนี้นะครับก็จะเป็นท่าเรือโฉมใหม่ปัจจุบันนะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นท่าเรือที่ไม่ค่อยมีคนสนใจนะเป็นไม้บ้างนะครับ เป็นโป๊ะขนาดเล็กๆบ้างดูแล้วก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่บางครั้งก็มีข่าวนะครับมีโป๊ะล่มบ้างอะไรบ้าง คนตกเรือบ้างนะครับ ปัจจุบันก็สร้างแข็งแรงนะ เรียกว่าไม่ใช่ท่าเรือแบบเดิมอีกต่อไปนะ ไม่ใช่เป็นแค่ท่าเรือนะครับต่อไปก็จะมีร้านอาหารมีคาเฟ่ และที่สำคัญนะครับ หลายๆจุดผมก็เห็นมีห้องน้ำแล้วด้วยนะ เนี่ยคนนี้เขาเก่งมากเลยนะเข้ามาฝึกนะครับใช้จักรยานนะครับโอ้โหหมุนควงสว่านเลยนะ เดี๋ยวดูอีกสักครั้งหนึ่งนั่นนะครับนี่ควงเนี่ยนะ โอ้โหนะครับ มันก็ต้องฝึกฝนนะทำอะไรนะครับถ้าฝึกฝนมันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้น ตรงนี้ก็มีเรือท่าช้างนะครับเป็นเรือข้ามฟากนะท่าช้างไปวังหลังไปวัดระฆัง ตอนนี้ก็เดินออกมานะครับจากท่าเรือท่าช้าง ด้านซ้ายนี่มีทางลงบันไดเลื่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไปตอนนี้ปิดแล้วนะเขาก็จะปิดในช่วงประมาณ 17 นาฬิกานะครับ มันจะมีบันไดเลื่อนนะ ขึ้นลงในอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์ด้านล่างเปิด 8 โมงเช้าแล้วก็ปิด ประมาณ 5 โมงเย็น ฝั่งตรงข้ามผมก็เป็นพระบรมมหาราชวังนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง บริเวณย่านท่าพระจันทร์ก็จะอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือท่าช้าง ปัจจุบันนะครับบริเวณท่าพระจันทร์ก็เป็นแหล่งการค้าโดยเป็นที่รู้จักกันดีของ ผู้ที่ชอบพระเครื่องนะครับแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆตรงนี้ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารร้านหนังสือ แล้วก็ร้านจำหน่ายพวกยาสมุนไพรยาดม ตอนที่ผมเดินมาก็เย็นมากแล้วนะเดินมาตั้งแต่5 โมงนะครับตั้งแต่มิวเซียมสยามนะตอนนี้ก็กำลังจะถึง6 โมงแล้ว ร้านค้าส่วนใหญ่ก็ปิดแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีพวก ร้านขายสมุนไพรยาดมอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็น ชุมชนท่าวัง โหนี่นะครับขยะนะครับที่มาทิ้งรอการมาเก็บของ กรุงเทพมหานครนะครับ เยอะเลยนะ เนี่ยนะครับ ขยะวันๆเนี่ยเยอะมากๆเลย ตอนนี้ผมเดินมาถึงท่ามหาราชนะครับก็เป็นท่าเรือนะ หรือว่าเรียกว่าท่าเรือมหาราชก็ได้นะครับ เป็นท่าเรือที่ ไม่ใช่ท่าเรืออย่างเดียวนะเหมือนจุดชมวิวท่องเที่ยวด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะของเกาะรัตนโกสินทร์ ตรงนี้ก็เป็นทางที่ทะลุกันนะครับจะมีอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งตรงข้ามผมจะเป็นทางเข้าออกของท่าเรือ เดินเข้ามานะครับก็ทำเป็นจุดนั่งพักผ่อนนะครับตรงนี้มีโต๊ะด้วยนะนั่งพักผ่อนนะครับมีน้ำพุ ช่วงน้ำพุเปิดรู้สึกจะนั่งไม่ได้นะครับรู้สึกโต๊ะจะเปียกนะ ตอนนี้ก็เป็นจุดที่คนมักจะมาถ่ายภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมถ่ายภาพอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับท่าเรือท่ามหาราช ก็เป็นท่าขนาดใหญ่นะครับมีสำหรับรับเรือทั่วไปนะ มีเรือทั่วไปนะครับเรือนำเที่ยวแล้วก็เรือด่วนเจ้าพระยา รวมถึงมีท่าเรือข้ามฟากด้วย อันนี้ก็เป็นวิวนะครับ ที่ผมมองจากท่ามหาราชนะ ไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ทีนี้เดินมาเรื่อยๆนะครับก็มาถึง ท่าเรือข้ามฟากอันนี้ท่ามหาราชนะครับไปวังหลัง ท่าเรือก็อยู่ที่ 4.50 บาท ถ้าเรามีสัมภาระก็คิดเพิ่มนะ พวกกระเป๋าใหญ่ๆรถเข็นอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็เป็นทางเข้าออกนะครับของท่าเรือก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะครับตั้งอยู่ ตรงนี้ก็เป็นซอยที่ทะลุ ทางเข้าเมื่อสักครู่ที่ผมเดินเข้ามา ตรงซอยนี้นะครับก็เรียกกันว่าตรอกมหาธาตุ เดินผ่านมานะครับเนี่ยขยะที่ชุมชนมาทิ้งไว้เต็มไปหมดนะ รอการมาเก็บ บริเวณนี้นะครับก็จะมีร้านจำหน่ายพวกพระเครื่องเยอะนะแต่ช่วงที่ผมมาก็คือว่าเป็นช่วงเย็นมากแล้วนะครับก็เก็บกันไป ตรงข้ามผมเป็นวัดมหาธาตุนะครับ ก็เดินมาถึงท่าพระจันทร์นะครับ ตั้งแต่มิวเซียมสยามนะมาถึงท่าพระจันทร์ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับย่านท่าเตียนกับย่านท่าพระจันทร์นะครับ ซึ่งมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมนะบางท่านก็เคยผ่านมาเที่ยวหรือเคย ผ่านมาทำธุรกิจบางอย่างนะครับย่านนี้ อาจจะนึกถึงนะครับบรรยากาศเก่าๆก็นำมาฝากกัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ